ก็สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Day of Intention ของผมนะครับผม วันนี้ผมจะมาคุยหรือ ตามหลัก อิสลาม ว่าด้วยเรื่องของการเป็น Content Creator ที่ดีเป็นยังไง โอเค ทุกคนอาจจะสงสัยว่าการเป็น Content Creator ในอิสลาม คืออะไร ทำไมต้องมีในแบบอิสลามด้วย วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง โอเค ว่าด้วยเรื่องแรกก็คือ Content Creator คืออะไร Content Creator ก็คือบุคคล ที่สร้างสรรค์เนื้อหาในรูปแบบต่างๆ เพื่อสื่อสารกับผู้ชม โดยมักเผยแพร่ผ่านทางสื่อออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น ยูทูบเบอร์ TikTok Instagram Facebook อาจจะด้วยจุดประสงค์เพื่อการค้าขายหรือเพื่อที่จะ หวังยอดวิว ยอดไลค์อะไรก็ หวังแสดง หวังหารายได้จากช่องทางออนไลน์ ทุกคนก็ล้วนเป็น Content Creator รูปแบบหนึ่ง โอเค ในรูปแบบอิสลามเป็นยังไง ในรูปแบบอิสลามจะมีข้อห้ามทั้งหมด ที่ผมคิดคร่าวๆน่าจะประมาณสาม สามอันนะ ผมคิดนะ โอเค มาด้วยเรื่องแรกกันเลย เรื่องแรกสำหรับการเป็น Content Creator สำหรับ อิสลามหรือมุสลิมที่สนใจในด้านนี้จำเป็นที่จะต้องมีก็คือ การพูดครับ การพูดการจาในรูปแบบอิสลามจำเป็นที่จะต้องคงไว้ซึ่งมารยาทที่ดี เราไม่สามารถพูดคำหยาบผ่านทางสื่อออนไลน์เพื่อเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคมได้ ว่าง่ายๆคือ เวลาที่คุณอยู่หน้าจอหรือเผยแพร่อะไร คุณจะต้องมี คำพูดที่ดี ในระดับหนึ่ง เพื่อที่จะ ไม่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคม ตัวอย่างเช่น สมมติผม จะทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับแง่คิด หรือ คอนเทนต์ ที่มันต้องใช้คำพูดในการอธิบายอะไรในเชิงหลักการหรือในเชิงสนุกสนานอะไร ผมจำเป็นที่จะต้องเลือกคำพูดที่ดีที่สุดเพื่อที่จะ ทำให้มัน ไม่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคมเด็กและเยาวชนประมาณนี้ มาที่เรื่องที่สอง เมื่อกี้เป็นเรื่องด้านคำพูด ต่อไปจะเป็นด้านพฤติกรรมครับ คอนเทนต์ที่จะสร้างในสื่อออนไลน์สำหรับคอนเทนต์ครีเอเตอร์จำเป็นที่จะต้อง ในแบบอย่างอิสลามนะจำเป็นที่จะต้องให้ประโยชน์ให้กับคนดูทางด้านใดด้านหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับด้านศาสนาให้ประโยชน์ให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาได้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถเผยแพร่ในสิ่งที่ดีได้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณไม่สามารถพูดเรื่องไร้สาระเชิงอนาจารได้ เพราะว่าศาสนาของเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กและผู้ใหญ่ การทำเรื่องไม่ดีต่อหน้าที่สาธารณะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง แต่ว่าการเป็น Content Creator ไม่ได้ถูกจำกัดว่าคุณจำเป็นที่จะต้องพูดในเรื่องของศาสนาเท่านั้น คุณก็สามารถพูดเรื่องโลกใบนี้ได้ เรื่องดุนยา คุณก็สามารถเผยแพร่ได้ แต่มันต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สามารถต่อยอดได้ เชื่อมโยงไปยังอาคิเราะห์ได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมมีความสามารถด้าน ไอ ที ผมก็สามารถอธิบายเกี่ยวกับ coding ได้ อาจจะมีการเสริมเรื่องของศาสนา อันนี้สมมติผมเป็นด้านการแพทย์ คุณก็สามารถอธิบายเชิงโครงสร้างของมัน เพราะว่าศาสนาของเรานั้นครอบคลุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นด้านสากล และก็ด้านวิชาการ ด้านศาสนา ด้านการปฏิบัติอะไร ศาสนาของเราครอบคลุมทุกอย่างบนโลกใบนี้ มาที่ลำดับที่สาม สำหรับในสังคมปัจจุบันผมคิดว่าขาดซึ่งทักษะนี้มากที่สุดแล้ว นั่นก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำในสื่อในแวดวงการตัดต่ออะไร ใน ในสื่อที่เราโพสต์ลงไปอ่ะ คือเราเป็นเจ้าของมัน หน้าที่ของเราก็คือรับผิดชอบต่อมันใช่ไหม และศาสนาของเรามีกฎหลายๆอย่างเกี่ยวกับสื่อที่ วัยรุ่นในปัจจุบันนี้ไม่ทำตาม ยกตัวอย่างเช่น การใช้เสียงเพลง โอเค ผมจะบอกมาบอกเหตุผลให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุดในเรื่องของการใช้เสียงเพลง ทำไมอิสลามถึงไม่อนุญาตให้ใช้เสียงเพลง ข้อแรกก็คือมันเป็นเรื่องไร้สาระครับผม เหตุผลที่อิสลามห้ามในเรื่องนี้ก็คือมันไร้สาระ มันไม่มีแก่นสารอะไรให้ทุกคนได้สามารถเรียนรู้ และงานวิจัยหลายๆอย่างก็ชี้ให้เห็นว่าเสียงเพลงนี้ไม่ดีต่อสุขภาพร่างกาย คุณสามารถอารมณ์ดิ่งขึ้น แล้วก็อารมณ์ของคุณสามารถพุ่งขึ้นได้เหมือนกัน มันสามารถสวิงได้ตลอดเวลา อารมณ์ของคุณจะไม่นิ่งเมื่อคุณฟังเพลง มันจะทำให้อารมณ์แปรปรวน แล้วก็ทำให้จิตใจของคุณไม่สงบ ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้ อืม แล้วก็สำหรับเหตุผลในเนื้อเพลง เนื้อเพลงมีความ คุณสามารถไปเปิดดูเพลงที่เป็นสากลหรือเพลงที่ เป็นของไทยเอง มันจะถูกจำกัดเรื่องไม่เป็นเรื่องหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องความรัก เรื่องอกหัก เรื่องทางเพศ สิบแปด บวกนี่เป็นเรื่องที่เบสิกมาก สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในทุกเพลงที่คุณเจอ โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันวงการแรปเปอร์อะไรก็ผสมคำหยาบที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนหรือเด็กที่ยังเล็กๆอยู่ให้ดูสิ่งนี้ อืม มีเพลงหลายหลายเพลงที่เป็นเพลงสากลที่บอกถึงอวัยวะเพศเงี้ย มันเป็นเรื่องที่มันไร้ความรู้ มันไม่ดี ซึ่งอิสลามของเรามีความที่แบบตัด ตัดทุกอย่าง ตัดสิ่งไม่ดี มีความแบบเด็ดขาดในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีอย่างมาก และทุกคนสามารถแทนที่สิ่งนี้ทั้งหมด และทุกคนก็สามารถ ถ้า ถ้ากลัวว่าแบบวิดีโอของตัวเองนี้ไม่มีความแบบลื่นไหล ไม่มีเสียงอะไรคอยกระตุ้นให้ แต่ว่ามันมีสิ่งที่เป็นที่อนุญาต ซึ่งก็คือ vocal only หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ a cappella ที่ทุกคนรู้จักกัน a cappella vocal only คืออะไร คือเสียงที่ไม่มีเครื่องดนตรีหรือเนื้อหาที่มันไร้สาระ a cappella ก็คือการใช้เสียงร้องธรรมชาติของตัวเองบรรเลงให้เกิดทำนอง ไม่มีเสียงอะไร และมาจากลมปากของเราเท่านั้น นี่คือเรียกได้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นมาก ถ้าเรารู้เราก็สามารถต่อยอดในวิดีโอของเราให้มีความสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงตัวเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยผ่าน อะคาเปลล่า ซึ่งมันเป็นเสียงที่ เช่น ตือรือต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 ือ ทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็ในปัจจุบันมัน มันมีสื่อออนไลน์ที่ครอบคลุมเรื่องนี้ คุณสามารถ search ไปใน ใน YouTube ได้เลยว่า อะคาเปลล่าน่ะ มันเป็นยังไง Vocal Only เป็นยังไง อืม แต่ว่า แต่ว่า อะคาเปลล่า ทุก อะคาเปลล่า ไม่ใช่ว่าใน YouTube ที่สมมติว่าคุณ search เข้าไปว่า อะคาเปลล่า มันขึ้นมา คุณไม่สามารถใช้มัน แล้วก็มันไม่ฮาลาลทั้งหมดนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องกรองว่ามันมีเนื้อหาที่ไม่ดีหรือไม่ ถ้ามันไม่มีเนื้อหาที่ไม่ดี คุณคิดว่ามันเป็นแค่เสียงร้องธรรมดาที่สามารถเข้ากับวิดีโอของคุณได้ และมันไม่มีปัญหาในด้านของศาสนา คุณก็สามารถใช้มันได้ แต่ว่าไม่ใช่อะคาเปลล่าทุกอะคาเปลล่าที่คุณจะสามารถใช้ได้และมันจะฮาลาลนะครับ คุณจำเป็นที่ต้องคำนึงถึงความหมายของเนื้อร้องที่ออกมา แล้วก็ทุกวิดีโอ ที่จำเป็นต้องใช้ คุณก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน ก็สำหรับ Content Creator ที่กำลังสนใจในด้านนี้อยู่ ผมคิดว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงหลายอย่าง โดยเฉพาะในด้านของศาสนาของเรา มีบางคนที่ไม่รู้ในเรื่องนี้ แต่ทุกคนสามารถที่จะรู้ได้โดยการศึกษานะครับ Acapella Vocal Only เป็นที่อนุญาต คุณก็สามารถใช้มันได้ และก็เนื้อหาที่ดีมาพร้อมกับผลลัพธ์ที่ดีเสมอ และขอให้ทุกคนที่สนใจอยากเป็นยูทูบเบอร์ยึดในหลักของศาสนาของเรา แล้วก็ยึดมั่นมันต่อไป ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยที่เราจะทำตามศาสนาที่เรารัก และผมขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับสิ่งที่ดีทั้งหลายก็มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายผมก็ขอมาอัฟขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ ญะซากุมุลลอฮ์ คอยรอนนะครับ ขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีครับผม